สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจาก thai PBS ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังห้องประชุมกระทรวงมหาดไทย ทรงเป็นประธานการประชุม ประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดทุกจังหวัดของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์โอกาสนี้ประธานเข็มพุ่มเพชรสัญลักษณ์ของมูลนิธิแก่ปลัดกระทรวงมหาดไทยและประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ในปีนี้ซึ่งเป็นภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆรวม ยี่สิบห้า คน การจัดประชุมจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกไปเยี่ยมเยียนดูแลเยาวชนผู้รับทุนของมูลนิธิเพื่อสร้างความอบอุ่นสกัดกั้นปัญหายาเสพติดและพัฒนาให้เป็นเยาวชนที่มีความรู้ควบคู่คุณธรรมมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าปัจจุบันมูลนิธิให้การศึกษาอบรมแก่เยาวชนทุกสังกัดและระดับการศึกษาปีละประมาณ สองพันหกร้อย ทุน ที่ผ่านมาได้มอบไปแล้วเกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน ทุน
จากมูลความช่วยเหลือในทุกๆด้านเงิน ทุนการศึกษา